ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ วันนี้ก็มาขัวหอยค่ะ แถวนี้บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ควรจะขัวหอยชมบรรยากาศรอบเขารอบภูก่อนเนาะ ตอนนี้ไม่รู้กี่นาฬิกาแล้วสงสัยเก้านะมั้ง ไม่ได้ดูนาฬิกาเลยค่ะ นั่นถนนหนทาง มอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาอยู่ บรรยากาศตอน ตอนสามโมง ตอนสามโมงค่ะ โอ้ย สะดบกระทิงแดงมาแล้วหนึ่งขวดวันนี้ ยายก็จะมาแถวนี้ล่ะ ขอหอยขอปูขอปลาหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ปู่หน้าตายายก็ได้ อย่าท่วงอย่าตื่นได้ อืม ป่าลำเมาไพร ตอนนี้ยายก็มาขัวหอยก่อน เอานี่ปู ปูนั่งค่ะ บ่นั่งมันบ่คักค่ะ รู้ว่ามันมีหรือเปล่า นี่ จักมีบ่มีละเด้อ อืม อืม โดนแล้ว หนึ่งลูก หอยเชอรี่เนี่ย หอยเชอรี่ ซื้อเสียมมาใหม่ ดูเห็ดหุ่ง เห็นจะแจ้ง ปีนี้หอยไม่ค่อยมีเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยหอยเยอะ ถ้าไม่มีสับไปแบบนี้ก็เห็น เขาจะบ่มีน้ำนะมั้ง โอ้ย มันก็มีแต่หอยเชอรี่นี่แหละ นานทีก็เห็นหอยครั้งหนึ่ง หอยจูบ นี่หอยจูบ โอ้ เห็นแล้วหนึ่งหน่วย ตรงนี้ตรงที่ยายขัว ตามันก็อยากฟางไหม อยากเห็นแจ้งเท่าใด หอย หอยเชอรี่ อืม โอ้ย คือหน่วยใหญ่ใช่ปะ หอยเชอรี่นะ หอยเชอรี่ แต่ว่าถ้ามันเข้าเบ้าก็หน่วยใหญ่ก็เอาโลด จะหอยเชอรี่ ไม่อยากได้เท่าไรหอยเชอรี่ ได้หอยขม นี่แบบนี้ นี่ นี่ นี่หอยขมแบบนี้อยากได้ นี่ อันนี้หอยขม มันก็หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ คือ มันจะหอยเชอรี่ไหม นี่หอยขมไหม มันจะเป็นแบบนี้ค่ะหอยขม หน่วยใหญ่ ส่วนมากจะเป็นแต่หอยเชอรี่ค่ะ หอยขมไม่ค่อยมี เออ เออ หอยขม เอาเลย ซื้อเสียมมาใหม่เมื่อวานนี้ ซื้อมาใหม่คมกริบเลย เราก็ไม่เหนื่อย แต่หอยเชอรี่ ไม่เอาเท่าไหร่ หอยเชอรี่ ไม่อยากได้เท่าไหร่ อยากได้แต่หอยขม นี่ หอยขมนี่ ไม่มี โอ้ย คือสิบสามนาทีแล้ว คือเร็วกระดอกกระเดี้ย มาได้กำหนึ่ง นี่ สาก็ได้กำหนึ่ง เพิ่งมาค่ะ โอเคค่ะ สิบสามนาทีก็โอเคนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาดูคลิปให้คุณยายนะคะ Thank you หลายๆ เด้อ บ๊ายบายก่อนค่ะ